คู่ที่ 13 ครับ มอเซเว่น น้ำเงินขาวเสื้อเอียม อารมณ์เพื่อน ARW จากลพบุรีครับพิษโลก นี่น้ำเงินขาว ผู้ตัดสินฝั่งนี้สุพรรณคำบินฝั่งโน้น สุภชัยเรืองนาลาภ รวมเพื่อน ขึ้นเกมทางซ้าย สาดยาวไปจิตมอเซเว่น ชิงจังหวะโมงได้ก่อน ผู้ตัดสินทศพลเรืองนาลาภเป่าให้ทางฝั่งทีมรวมเพื่อน ได้เป็นฟรีคิกครับ กลับมาทางซ้ายโอ้โหยิงแม่ โอ้โห ลูกนี้ไม่ได้ครับ บอลทุ่มของน้องฝั่งทีม รวมเพื่อนแม่หมอเซเว่น โดนปั๊มทัดบอลผู้ตัดสินสุพรรณคำเนียนชี้ให้ทางฝั่งทีมรวมเพื่อน ARW ได้เล่นขึ้นมา โอ้โห ตรงลูกมองหมอเซเว่นกระโดดกลับหลังมาได้ครับลูกนี้ ณัฐกิจนิวดอน รวมเพื่อน สกัดยาวไปนะครับ ผู้เสียหน้าเป็นบอลทุ่มครับ บอลเซเว่นทุ่มมา ให้กับหมายเลข9ครับพอดีเปลี่ยนเสื้อ โอ้โหยิงไกลแม่ลูกนี้ เกมเพิ่งจะเริ่มต้นครับ ฟุตบอลสวนสำราญซุปเปอร์คัพครั้งที่1แข่งขันกันที่สนามเดอะวูฟจังหวัดกำแพงเพชร โอ้วันนี้รวมเพื่อน ARW แต่แสดงเบอร์ไม่เห็น เสื้อสีเดียวกัน โอ้มอง หมอเซเว่น ตอนใหม่ที่กองหลังครับ ธีรพัฒน์จันทน โอ้โห ไปได้ไหมธีรพัฒน์ ตาม อ้าวใจเย็นๆ อย่างที่บอกให้ประชาสัมพันธ์ได้ทราบนะครับ ฝ่ายจัดการแข่งขันเขาบอกว่าถ้ามี ทะเลาะวิวาทรุนแรงเนี่ยเขาจะ ตัดสิทธิ์ทันทีเลยนะครับ เขาลงระเบียบกล่าวไว้แล้วใจเย็นนะหนู ฟุตบอลคือเกมกีฬาแห่งการปะทะ เกิดขึ้นได้ตลอดอยู่แล้ว โอ้โหนี่ ผู้สาวประตู ขวาไปได้ครับอนุพันธ์ รวมเพื่อน TRW โอ้ต่อไปตรงนี้ ไม่ผ่านกองหลัง ชนาทิพย์เกตอ้อย สกัดออกข้างบอลทุ่มของรวมเพื่อน ARW ถูกมาตรงนี้ แหวกวงล้อมไปโอ้โห อ้าว บอลเซเว่น ไปที่ณัฐกิจมิวดอนจิงไก่มาบอลไปครับลูกนี้ เขาส่งแล้วแต่ว่ามันเปลี่ยนเสื้อ โอ้โห ต่อไปติดมาตรงนี้ธนากร หมอราศีโอ้โห รวมเพื่อน ดักไว้ได้ครับตรงนี้ โอ้โห ผู้ตัดสินสุวรรณคำนินเป่าให้ รวมเพื่อน ARW เป็นเกมของกองหลังครับ เสื้อเหมือนกันนะ แต่ต้องใส่เอี้ยมไม่มีเบอร์เลยบรรยายชื่อไม่ได้ หมอเซเว่นพุ่งไปโอ้โหนี่ คืนหลังจากมาพุ่งสาวประตูวีรพล ปัทมเกตออกไปทางซ้าย ให้มาที่ธีรพัฒน์จันทร ธีรพัฒน์กระชาก ไปได้ไหมลูกนี้ยิงไกลมาติดบล็อก ถูกเร็วเข้ามา โอ้โห หมายเลข อะไรเอ่ย 9 1-0มีประตูเกิดขึ้นนะครับ หมายเลข 9ในนี้พอดีเปลี่ยนเสื้อใหม่ ชื่ออะไรไม่รู้ 9ชื่ออะไรรู้ไหม เปลี่ยนเสื้อ หมายเลข 9พอดีเปลี่ยนเสื้อใหม่ ผู้ตัดสิน สุพรรณคำนินให้ทางฝั่งทีม รวมเพื่อน ARW ยิงไกลบ้างโอ้โหนี่ จากลพบุรี แม่รายการนี้ชุมนุมจอมยุทธกันเพียบเลยครับ มอเซเว่นขาวน้ำเงินแดงจาก พิษณุโลก ในนี้เขียนว่ามาดามชาส่งเข้าประกวด ฝั่งนี้ เอียมลพบุรี น่าจะใช่นะต้องดูในโปรแกรม รวมเพื่อน ARW มอเซเว่นพิษณุโลก บ้านพี่เมืองน้อง ในสนามเราคือคู่แข่ง นอกสนามเราคือเพื่อน หลายทีมครับ 90% แลกเฟซแลกไลน์กัน รู้จักกันดึงตัวข้ามจังหวัดกันเยอะแยะ ในเกมแล้วก็ทำหน้าที่ของแต่ละฝ่าย จบคู่นี้ก็เต๋ออคิดพบกับถนอมราชบำรุงจากจังหวัดตาก เต๋ออคิดก็สุรศักดิ์มนตรีนะครับ นำทีมมาโดยอาจารย์ สกลเกียงประเสริฐ แชมป์7สี3สมัย ยิงไกลไปแม่ตรงนี้ สายยาวไป ยิงไกลไม่เข้าหน้าต่าง เฮ้ยไหมวานไปซื้อสปอนเซอร์ให้ลุงขวดดิสปอนเซอร์ตรงนั้น บอลทุ่มโอ้โหนี่โดนสกัดเคี้ยวมาได้ครับโดยธีรพัฒน์จันทร ทำเกมต่อบอลบุก ต่อเนื่องเหมือนกันจังหวะนี้บอลออกครับลูกนี้ ผู้สินทศพลเรืองนาราเป่าให้ ทางฝั่งทีมมอเซเว่น ถูกไกลเข้ามามอเซเว่น เกี่ยวไปเลยหมายเลข9ผู้ทำประตู ก่อนโอ้โหเรียบร้อยไหมหมายเลข11ไม่พลาดครับธนากรเหมาะราศียิงประตูกับมอเซเว่นขึ้นนำเป็น 2-0 งานหนัก2เท่าของทางฝั่ง ทีมรวมเพื่อน ARW ครับ หมายเลข11ธนากรเหมาะราศี คู่ต่อไป จังหวัดตากพบกรุงเทพมหานครครับ รวมเพื่อน โดดนำไป2ถึงเวลาแรก แต่รายการนี้ชุมนุมจอมยุทธมาหลายจังหวัดเลยครับ คืนหลังมาตั้งต้นใหม่ที่กองหลังฝั่งซ้าย แม่วางเท้าลูกเลียดเนียนเลยครับตรงนี้ ได้ ขวามา โอ้ธนากร ถอยยาวอีกทีหนึ่ง วรายุทธบุตรดี ขืนมาธนากรบังพิงได้ไหม ปามกันอยู่ครับแม่ตรงนี้ธนายุทธบุตรดีขึ้นหลังมา สาดยาวออกไป ให้ไปที่ณัฐกิจมีอุดรสาดไกลมา โอ้ ณัฐกิจ ไม่ทันแล้วครับจังหวะนี้ ทางฝั่งรวมเพื่อน ARW พรุ่งนี้ยังมีการแข่งขันอีกหนึ่งวันนะครับ วันพรุ่งนี้ ใครที่มีติดภารกิจการงานก็ มาดูรอบลึกๆเข้มข้นกันแน่นอน เกมใหม่ทางฝั่งซ้าย ARW รวมเพื่อน ยิงไกลมา ติดกองหลังบล็อกไว้ได้ครับลูกนี้หมายเลข2พอดีเปลี่ยนเสื้อ และผู้ตัดสินทศพลเรืองนาราบป่านุวิโบราการแข่งขันครึ่งเวลาแรกของคู่นี้ผลปรากฏว่า เสื้อสีเขียวน้ำเงิน ขาวน้ำเงินขาวแดงครับมอเซเว่น จากพิษณุโลก น้ำอยู่2ประตูจากหมายเลข11ธนากรเหมาะราศีแล้วก็หมายเลข9ครับหมายเลข9พอดีเปลี่ยนเสื้อไม่รู้ชื่ออะไรขออภัยด้วย
ของทุกคนเลยลูกเอาไปไว้ที่รถ เวลานั้นเดี๋ยวเวลา
คู่ต่อไปเตรียม ไปวอร์มบนสนาม2แล้วก็เตรียมตรวจบัตรกันได้นะครับ